เครื่องซักผ้าฝาบนยี่ห้อ LG ที่ผลิตในปลายปี 66 และปี 67 จะมีรอบการซักอยู่ที่ 115 รอบต่อนาที และถ้าระดับน้ำเกินครึ่งหนึ่งและรอบการซักจะลดลงมาเหลือเพียง 65 รอบ เจ้าของเครื่องไม่ถูกใจ ผมจึงนำเครื่องมือเข้าไปเปลี่ยน firmware ให้กับเครื่องซักผ้า ให้ทำงานที่รอบเร็วขึ้นตามที่ลูกค้าต้องการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ลูกค้าของเราดูแลให้ตลอดไปไม่ทิ้งกัน เนื่องจากเครื่องซักผ้าตระกูลลงท้ายด้วย VBT เช่น VBTM VBTB นะสำหรับเครื่องนี้เป็นรุ่น VBTM รอบการซักของเครื่องซักผ้าจะช้าเราจึงได้นำเครื่องมือมาเพื่อ format firmware ให้เป็นเวอร์ชั่นที่มีรอบการซัก สูงขึ้นกว่าเดิมเพื่อให้ เครื่องซักผ้าทำงานได้ถูกใจกับผู้ใช้ในรูปจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เบิร์น firmware ตอนนี้ผมกำลังจะ erase ข้อมูลเดิม จากนั้นก็จะ format และ ใส่ข้อมูลใหม่ลงไป ซึ่งขณะนี้เปอร์เซ็นต์ของการ อัปเดต firmware เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ตามในคลิป ตอนนี้เป็น 38 39 40 40 กว่า และจะ complete ที่ประมาณ 100% ตอนนี้เครื่องซักผ้าก็จะเปลี่ยนเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ทำงานได้ ตามที่ผู้ใช้ต้องการคือให้ซักแรงขึ้น ขณะนี้ระบบได้อัปเกรดเป็นเวอร์ชันที่ระบบการซักมีความแรงตามที่ผู้ใช้ต้องการเรียบร้อยแล้ว